สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tractor Dome Channel ครับ วันนี้พามาดูผลงานครับวันนี้ ไปทำนาตัวเองมาครับ แปลงนั้นนะครับ ประมาณ4ไร่ครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เริ่มงานประมาณบ่ายโมงนะครับ เสร็จประมาณ ตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็นนะครับ ก็4 ชั่วโมงครับ ผม ไม่ได้รีบเร่งอะไรครับก็ค่อยๆทำครับ นี่ครับ มุมครับ ตอนนี้ไถจบตรงกลางครับตรงนี้ นะครับ ตอนนี้ไถจบตรงข้างๆนะครับนะ ก็คือเริ่มจากตรงกลางนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จริงๆผมไถพลิกขึ้นแล้วนะ ทีนี้ผมไถพลิกลงมันลงมาไม่หมดนะครับ เพราะว่ารถผมเปิดลึกลึกเกินไงครับ จริงๆก็เปิดตื้นๆก็โอเคแล้วนะครับ แต่อันนี้ผมเปิดลึกเกินนะครับนี่ครับรถรอ นี่ครับ นี่ก็มีรอยล้อครับวิ่งมาเก็บตรงนี้ครับ เพราะว่าตรงนี้มันหินเยอะมากนะครับนะ จริงๆผมก็ว่าจะทำแบบให้มีรอยล้อน้อยๆแหละ แต่มันก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องถอยซ้ำถอยซ้ำอยู่เรื่อยๆนะครับ รอยล้อก็เป็นแบบนี้นะฮะ แต่ นี่ครับมุมก็โอเคนะครับ ผมทำตัวนี้มันไถไม่ได้เลยนะครับ มีแต่หินล้วนๆนะครับ ผมได้เอาดินจากตรงนี้ขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ตรงนี้มุมตัวนี้ครับ ก็ไม่ค่อยเนียนหรอกครับ นะ เพราะมันคาต้นยูคาครับ ไอใบคัดไถผมมันจะชนนะครับ แต่มุมตรงนี้ก็เนียนดีครับนู่นๆครับ ตัวนี้ครับ เปิดไม่ตรงนะครับ นะ เพราะว่ามันหมดไม่พร้อมกันทีนี้ผมแต่งไปมันก็ ไม่สวยเลยครับ นี่ครับ พามาดูผลงานครับ ไถเพิ่งเสร็จนะครับ ลงจากรถมาผมก็มาไอ้นี่เลยครับ หินเยอะครับหน้าแปลงนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็นี่ครับ ถ้าจะวิ่งมาโอ้มัน ทำยากนะครับ ตรงนี้ นะแต่ตัวนี้ก็โอเคอยู่ครับเนี่ย เนียนกิ๊บครับ ตัวนี้ไถจบตรงกลางครับ ร่องนี้น่าจะตรงอยู่นะครับ ตรงอยู่ไปบิดตรงนู้นครับ ตรงปลายๆนะครับ นี่ครับ มุมนี่ครับ มีฟางครับ ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นเลยนะครับ ใช้มือถือเลยนะครับ นี่ครับ ร่องตัวนี้อย่าเปิดลึกเกินไปนะครับ แต่ผมเปิดลึกมากนะ ไม่ลึกมากหรอกแต่ เพราะว่าถ้าเราเปิดลึกเนี่ย เวลาเรามาปั่นเนี่ย มันจะปั่นยากนะครับ เราจะเก็บตรงกลางมันยากนะครับ มันก็จะลึกตรงกลางเลยนะครับ เป็นแบบแปลงนาของเราก็จะลึกตรงกลางนะครับ ไม่เรียบไปตลอดนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา เราไถเนี่ยให้เริ่มจากตรงกลางเนาะถึงตรงกลางมันจะสูงก็ตามนะครับเราปั่นสัก 2-3 รอบตัวนี้มันก็จะเรียบไปนะครับแต่ตัวนี้ ต้องวิ่งเอาดินข้างๆมาถมเอานะครับ นี่ครับยังต้อง ไถไม่เสร็จนะครับเพราะว่าเดี๋ยวให้เจ้าของนาเขามา เคลียร์พวก ต้นไม้นี้ก่อนครับเขาล้มต้นไม้ แปลงนี้ผมก็ไม่ไถครับ นะ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะมาดันอยู่นะไม่รู้จะดันไปไว้ไหนไงผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับนี่ครับ นี่รอยรถเกี่ยวอู้ผมมันทุกข์ใจมากนะครับรอยรถเกี่ยวตรงนี้นะ รถเกี่ยวติดครับ นี่ โอ้ นี่นะครับ ถ้ามาตีตอนที่มันเป็นตมนะผมบอกเลยรถไถมีจมนะครับนะ จมแน่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆครับจะกลับบ้านละ ลืมพาดูมุมตรงนี้ มุมตัวนี้ผมก็เก็บได้ประมาณนี้เลยครับ นี่ต้นไม้ไง ตัวนี้แหย่ผ่านมาแล้วมันเข้าไม่ได้ครับ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ บางครั้งนะครับการจะเก็บมุมเนียนไม่เนียนมันก็ดูที่สถานการณ์ด้วยนะครับเนี่ยถ้าสถานการณ์มันง่ายๆนะครับแฟร์ๆนี่ครับเนียนกิ๊บครับ เก็บทุกจุดนะครับ อย่างนี้มันก็นี่ครับ มันก็ไม่ค่อยสวยหรอกครับ นี่ครับเราก็ดันกลบๆแต่งๆเอานะครับก็โอเคนะครับ ตัวนี้ผมถอยวิ่งเส้นเดียวเลยครับเปิดตรงนี้ไปแล้วก็ไถถมเข้าถมเข้าถมเข้าอย่างนี้นะครับ ไม่ได้เริ่มจากตรงกลางนะครับเพราะว่ามันจะหาที่กลับรถยากนะครับ นี่ครับก็สกัดคันนาเข้ามาเล็กน้อยครับ <laughs> เพราะว่า นี่ครับ ถ้าเบียดจริงๆมันจะสกัดเยอะมากนะครับมันจะกินคันนาเขาเยอะนะครับอย่าไปเบียดมากนะครับให้เว้นๆออกไว้บ้างนะครับ นี่ครับ ถือว่าซ้อมมือซ้อมใหญ่ก็ว่าได้นะครับ แต่ก็รับจ้างนะฮะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพูดเพียงแค่นี้แหละครับ ก็สวัสดีครับรอชมคลิปหน้าด้วยนะครับไม่รู้จะเป็นอะไรครับ นะ วันนี้เพียงเท่านี้ครับจะกลับแล้วครับสวัสดีครับ